ค่าย Good Feeling ของพี่คิงสมจริงเขาถ่ายทำละครเรื่องกะรัตรักเรื่องนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับว่านางเอกคือพี่แอนทองประสมส่วนพระเอกนี่เป็นรุ่นน้องเลยคือเจมส์
โอ้ ค่ะ ไม่ต้องบอกเจมส์จิค่ะ
รายุอันนี้จำได้เลยนะครับผม
<laughs> ค่ะ
คือสองคู่นี้บอกเลยผมไปเข้ากองมาครั้งแรกเพราะเขาเปิดโอกาสให้โต๊ะข่าวบันเทิงเข้ากองแล้วไปเก็บบรรยากาศมาบอกเลยว่าฟินจิกหมอนมากๆแล้วพี่แอนทองประสมนะครับถึงกับเอ่ยปากเลยทีเดียวว่านางเอกเจนเดียวกับพี่แอนเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ถ้าจะเข้าฉากแบบนี้ต้องกล้ามากๆเลยทีเดียวครับ
เชอรี่เล่นไม่ได้นะบทเนี้ย มันต้องกล้าหาญมาก <laughs> เชอรี่ขี้อายเล่นไม่ได้หรอก <laughs> อย่างเงี้ยคือ ต้องแอนเท่านั้นเลยอ่ะ
กลับมามี puppy love อีกครั้งไหมครับ
ใช่ มันจะเป็นจะเป็นอย่าง
มันห่างหายมานานอย่างนี้เหรอ
ในเรื่องในเรื่องแห้งเหือด
อ่านนักแสดงนำชายเล่นยากไหมเล่นยากไหม
ทำไมร้องไห้ได้เมื่อกี้เนี่ยทำไมร้องไห้ได้คิดอะไรครับ
ตอบสิ
พี่แอนแกล้ง
อ้าว
แต่งเรื่องเก่ง <laughs> เด็กคนนี้เป็นเด็กที่แบบเกิดมาเพื่อแทนที่ณเดชน์นะอ่า เห็นไหมณเดชน์กลัวเลยนะหรือมาริโอไม่รู้อ่ะไม่รู้แทนใครหรือจะตั๊กบริบูรณ์ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้โตมาแบบไหนนะ
วันที่เปิดกล้องครั้งแรกมันก็จะไม่มีพี่แอนใช่ไหมครับแล้วก็
เล่นโฟลว์เลยใช่ไหม
ผมก็แบบไปเรื่อยๆก็ไหลไปอะไรก็สบายๆแต่พอเจอพี่แอนครั้งแรกแบบเห็นแล้วแบบสตันครับด้วยวิธีแบบ
กูจะเล่นยังไงวะจะรักยังไง
เพราะว่าสวยมากครับ
เพราะว่าสวยมากครับ
เล่นเป็นนักกุ๊กค่ะ เป็นน้องสาวของพี่กะหลัดค่ะ เราต้องตัดความกลัวทุกอย่างออกไปให้หมดให้รู้สึกว่าเราสนิทกับเขามานาน
ตัดตรงนั้น
เหมือนรู้ใจเขาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเล่นยากมากๆครับด้วยความที่ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรคือความพอดีของมันอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบจีบเยอะเกินไปมันก็จะดูแต่แบบดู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 จะแรดไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอแบบมองเฉยๆก็อาจจะแบบดูเบาไปอะไรเงี้ย
แต่กับเจมอะแอนอาจจะต้องค่อยๆแบบไต่ step
อืม
ค่อยๆบิวเพราะ จะมองอีตาลูกกวางนี้ยังไงให้มันน่าดู
ตาลูกกวาง
เราจะเชื่อ ตาเขาเหมือนลูกกวาง
เสือสาว
ไม่ใช่ สาว
อ๋อครับผม
เอ้ยทำไมพี่เป็นเสือต้องมองฉันอย่างนั้นเหรอ
เสือสาว
ก็อยู่ดีมันมาเป็นกวางแล้วครับ
ไม่ คือตาเขาอะเห็นว่าตาเขาจะโตๆเนาะแล้วเรามองไปเขาจะเออแอนจะรู้สึกว่าตาเขาเหมือนลูกกวางเลยเวลาพวกผู้ใหญ่ที่ชอบเด็กอะเขาไม่ส่งสายตาแบบนั้นนะเขาจะเงียบแล้วนิ่งที่สุดแล้วถึงเวลาเขาก็ขย้ำเลยขย้ำเลย
เออใช่
เน่ ละครเรื่องนี้แอนว่าน่ารักนะคะแค่มันพาสเทลมากเรื่องนี้น่าจะเสร็จก่อนคือเธอด้วยค่ะเพราะว่าถ่ายเร็วมากอะไรเงี้ยอาจจะได้ดูก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพี่เจมส์
ใช่ครับผม
โอ้แอนแอนมีความสุขมากอ่ะเป็นแม่เสือสาว
เออ แม่เสือสาวกับพ่อลูกกวางน้อย
<laughs> พร้อมจะขย้ำเลยนะคะสงสารลูกกวางน้อยหน่อยนะครับ